โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Black Woods นะครับบน PC นะทุกคนนะ โอเคอันดับแรกเข้า Discord มาเลยนะครับ โอเคเรามาตรงห้องโหลด PC นะครับ นี่มาห้องนี้นะครับ ต้องมี whitelist ตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่โหลดแล้วเข้าเกมไม่ได้ครับ ตัวนี้ลิงก์นี้เลย แต่สำหรับใครที่ปกติก็ลิงก์นี้เลยครับผมลิงก์บนสุดกดเข้าไป ปึ๊บพอกดเข้าไปกดตรงนี้ครับก๊อปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนี่ครับกดเข้าไป แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่มาแล้ว ตรงนี้ก็อยู่ที่เน็ตนะครับ ว่าจะโหลดเร็วหรือโหลดช้านะครับทุกคนนะโอเคแล้วทุกคนพอเราโหลดเสร็จครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์กันก่อนเลย ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดก็หยุดดาวน์โหลดอยู่แล้วนี่ครับ กดแตกไฟล์คลิกขวานะครับ แล้วก็แยกไฟล์นะครับโอเค พอแยกไฟล์เสร็จครับมันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเข้าไปอีกทีนึง แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จครับ แล้วเราก็กดมาตรงนี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็กดตามเลยครับ อันนี้ครับยืนยันการเรียกใช้นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้ด้วยครับ ใครที่ติ๊กอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติ๊กก็ติ๊กนะครับ ให้มันแสดงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ กด next เข้าไป แล้วก็กด install แล้วรอจนมันโหลดเสร็จครับ มันจะโหลดอยู่ที่ drive C นะครับ โอเค พอมันโหลดเสร็จแล้วกดไปเลยครับ โอเค แล้วมันก็จะเด้งเข้า แล้วรอจนกว่ามันจะติดตั้งตัวเกมเสร็จนะครับทุกคนนะ launcher มันจะติดตั้งตัวเกมให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคทุกคนพอโหลดลงนั้นนะเสร็จ มันก็จะให้โหลดอีกรอบหนึ่งครับ เป็น หนึ่งพัน เอ็ม บี นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวเกมนะทุกคน เดี๋ยวรอโหลดสักครู่แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่โหลดช้าก็แสดงว่าน่าจะเป็นที่เน็ตนะครับทุกคนนะ โอเคนะทุกคน พอเราโหลดไฟล์ตรงพันพันกว่าไฟล์ตรงนั้นเสร็จครับ แล้วเราก็มารอแตกไฟล์ตรงนี้อีกนะครับผม แต่ไฟล์ตรงนี้ไม่นานนะครับ รอไปนะครับเนี่ยไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ที่เน็ตนะครับ โอเค พอโหลดครับเนี่ยมันก็จะบอกนะครับกำลัง restart launcher ในอีก ห้า วินาทีนะโปรดรอนะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะรีให้เองเลยนะครับ โอเค พอโหลดเสร็จมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้เรามากดตรงฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วเราก็กดไปตรง player ครับ แล้วเราก็กดมาตรงนี้ครับ ตรงนี้คือชื่อของเราครับ เราจะตั้งชื่อก็คือตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองตั้งชื่อไปนะครับ ชื่อเราต้อง roleplay ด้วยนะครับ ต้องตรงนี้ต้องพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มี underscore นะครับ แล้วก็อันนี้นามสกุลก็คือ อันแรกก็คือต้องพิมพ์ใหญ่ครับ เหมือนกันเลยนะครับ คือรหัสผมคือเคยสร้างมาแล้วผมขอใส่ตัว T สองอันนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบให้ทุกคนดู โอเค แล้วก็กด enter ไปครับ enter ในคีย์บอร์ดนะกดไปนี่มันก็จะขึ้นครับ บันทึกชื่อแล้วนะครับ โอเค พอเราบันทึกเสร็จครับ เรากดกากบาทออกมา แล้วก็กดเข้าร่วมได้เลยนะครับทุกคน เราสามารถกดเข้าร่วมได้เลย โอเค พอกดเข้าร่วมปุ๊บ เราก็รอสักครู่ครับ มันก็จะเด้งเข้าเกมให้เลยนะครับ โอเคครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเค พอมาหน้านี้ครับ มันจะให้เราสมัครตัวละครนะครับ ตรงนี้คือรหัส เราก็ใส่ไปเลยครับ รหัสที่เราจำได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รหัสต้องมีหกตัวขึ้นไปนะครับ โอเค พอเราสมัครเสร็จครับ มันก็ขึ้นว่ายินดีต้อนรับ ให้เราใส่รหัสอีกรอบหนึ่งนะครับ รหัสที่เราใส่เมื่อกี้ครับ โอเค พอเราใส่เสร็จนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับทุกคนนะ แล้วให้เรารอสักครู่นะครับ ให้เรารอจนมันเด้งขึ้นหน้านี้นะครับ อันแรกนะครับ ก็คือเพศนะครับ ให้เราเลือกเป็นนะครับ เป็นเพศชาย ถ้าเราเป็นผู้หญิงก็เลือกเป็นเพศหญิงนะครับ อันนี้ skin เราเลือกไม่ได้นะครับทุกคน ต้องไปซื้อ skin เอาในเกมนะครับ อันนี้คืออายุนะครับ เราจะอายุกี่ปีนะครับ คือขั้นต่ำสิบแปดปีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสิบเก้าแล้วกัน เพราะว่ารหัสนี้เดี๋ยวผมให้แอดมินลบอยู่แล้วนะ อันนี้คือชื่อ Discord ครับ เราก็ใส่ชื่อ Discord ของเราไปนะครับ เราตั้งชื่อ Discord อะไรเราก็ตั้งอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือชื่อ Discord ของผมนะ เอากดผิด เนี่ยครับ อันนี้คือชื่อ Discord ของผมนะ แล้วก็กดไปเลย อีเมลนะครับ ใครจะใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ใส่คีย์อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็กดไปเลย กดยืนยันนะครับ มันบอกว่าคุณไม่มี whitelist นะครับ นี่ ต้องไปขอ whitelist ที่ลิงก์ Discord ตัวนี้นะ ให้เราทับ Q ออกหน้านี้เลย โอเค ถ้าทับ Q ออกมาแล้วครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ แจ้งไม่ได้ whitelist นะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ ชื่อในเกมของเรานะ พิมพ์ไปเลย ถ้าได้ติ๊กถูกอย่างนี้คือได้ whitelist แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกากบาทก็คือชื่ออาจจะไม่ผ่านนะครับ โอเค พอเราได้ whitelist แบบติ๊กถูกนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับ โอเค พอเราได้ whitelist เสร็จนะครับ เราก็มาที่ launcher นะครับ แล้วเราก็กดเข้าร่วมอีกรอบไปได้เลยนะครับผม มันก็จะเด้งเข้าเกมให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค มันก็จะเด้งอย่างนี้มานะครับทุกคน ให้เรามาเอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ครับ password นะครับ แล้วเราก็ใส่ password ที่เราตั้งค่าไปตอนแรกนะครับ โอเค กดยืนยัน แล้วเราก็กด login ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ โอเค พอ login ครับ เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ รอโหลดมาสักครู่ โอเค เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือเราไม่มีการรับของรับของนะครับ เพราะว่าของมันจะอยู่ในกระเป๋าเราเลยนะครับ กด H นะครับทุกคนนะ โอเค เงินเราจะได้มาหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้อาหารกับน้ำมาครับจากละห้านะครับทุกคนนะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแบบ roleplay นะทุกคน ก็คือมีปืนยิงกันนะครับทุกคนนะ อันดับแรกเราก็ต้องมาเอารถตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีรถแจกนะครับเซิร์ฟนี้ โอเค แล้วก็ขับไปได้เลยนะครับ อันนี้คือรถฟรีนะครับ รถฟรีจะมีหลาย ๆ ที่เลย อันดับแรกผมว่าเราต้องไปตลาดก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ขออนุญาตไปตลาดก่อนแล้วกัน แต่ว่าเซิร์ฟนี้เราไม่ได้เน้น mod นะครับ อาจจะไม่ได้มี skin skin FiveM FiveM นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเราไม่มี mod นะเซิร์ฟนี้ ก็จะมีแค่ ยู ไอ mod เฉยๆแค่นั้นเอง ส่วนอย่างอื่น mod จะไม่ค่อยมีนะครับ เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะ โอเค พอเรามาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะ ใครที่จะทำงานครับมาตรงนี้นะทุกคน กด Y ตรงนี้ปึ๊บ คือของที่จะต้องทำงานคือมีสามอย่างนะครับ งานอันนี้คือตัดไม้นะ อันนี้คือขุดหิน อันนี้คือตกปลานะครับ เราสามารถมาซื้อได้ที่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ โอเค ตรงนี้คือเซเว่นนะครับ เราก็สามารถมาซื้อโทรศัพท์ได้ที่ตรงนี้เลยนะ กดไว้ เนี่ยเราจะซื้อกล้องหรือซื้ออะไรก็ได้ครับ หรือซื้อถังน้ำมันก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ซื้อโทรศัพท์นะครับ โอเค ซื้อก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูโทรศัพท์กันดีกว่า เป็นไง นะครับ โทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ เนี่ยครับ เราสามารถกดถ่ายรูปก็ได้นะทุกคนนะ แต่เราจะกลับกล้องไม่ได้นะ อันนี้คือโทรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูข้างในก่อน ข้างในก็คือจะมี จี พี เอส นะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับ ไออันนี้คือเงินเรามีเท่าไหร่ก็จะเท่ามีเท่านั้นเลยนะครับ เงินในธนาคาร อันนี้คือทวิสนะครับ อันนี้คือราคาของนะครับ ราคาตลาดนะครับ อันนี้คือ จี พี เอส งานนะทุกคนนะ เราสามารถมาเลือกที่ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะทับ job เพื่อไปทำงานก็ได้นะครับ อันนี้คือการโทรหาหน่วยงานนะทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราออกไปก่อน สำหรับ จี พี เอส นะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ทับ จี พี เอส อันนี้คือ จี พี เอส ทั่วไปนะครับ คือสถานที่นะครับ ก็คือทั่วไปเลยเราจะไปก็คือ จี พี เอส ตรงนี้นะครับ หรือว่าทางงานก็คือทับ job นะครับ นะครับทับ job นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ มันก็จะขึ้นงานมาให้เรานะครับ เราจะไปก็กดตามตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะ โอเคสำหรับตลาดก็นะครับ มาขายตรงนี้นะทุกคนนะสำหรับตลาดก็มาขายตรงนี้นะครับ ราคาตลาดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ข้างหลังนี้ก็คือที่ซื้อแว่นนะ ใครจะมาซื้อวงซื้อแว่นซื้ออะไรใส่ก็มาซื้อตรงนี้ได้ครับนะครับซื้อวงซื้อแว่นนะครับ ตรงนู้นคือผ้าปิดปากนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผ้าปิดปากเขาแก้หรือยังนะครับ ปึ๊บซื้อมา โอ้ตังค์หมดเกลี้ยงเลย <laughs> สวมใส่หมวก เอาอ๋อ คือยังไง อ๋อ คือ คือ skin เราใส่หมวกอยู่เราใส่ไม่ได้อย่างนี้เหรออันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ น่าจะต้องเราเราน่าจะต้องไปซื้อ skin ใหม่ก่อนนะ โอเคสำหรับหมวกผมอาจจะ test ให้ไม่ได้นะครับ มันอาจจะเป็นที่ skin ผมนะ โอเคสำหรับตรงนี้ก็คือร้านเปลี่ยน skin นะครับ ใครที่จะมาซื้อ skin ก็ซื้อตรงนี้ได้นะครับ กด F เข้ามานะ โอเค แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ กด Y แล้วเราก็สามารถซื้อเลือกซื้อ skin ได้เลยนะครับ skin ละสองพันห้าร้อยนะ พอเราซื้อเสร็จนะครับ แล้วเราก็กด
โย่พวก
get มาใส่ตรงนี้ได้เลย ว่าไงพวก อะไรครับเนี่ย
นายนายเล่นมายังเนี่ย
โอ้ยางเลยพวกเพิ่งมาเมื่อกี้เลย <laughs> ไปเด้อเดี๋ยวก่อนหนีเด้อหนีหนีหนีตัดบท story ละ <laughs> โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ครับ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีลิงก์ Discord อยู่นะครับทุกคนนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคนไปละ